ผลัมนะคะ อินทผลัมแบบสดและก็แบบแห้งอันไหน มีประโยชน์มากกว่ากัน คิดว่าทุกคนคงรู้จักกันดีนะคะสำหรับอินทผลัมซึ่งกำลังนิยมกันอยู่ในตอนนี้นะคะ อินทผลัมผลไม้ที่มีรสหวานฉ่ำนะคะ แต่ว่ามีน้ำตาลธรรมชาติจะสูงมากนะคะ แต่รู้หรือไม่ว่า อินทผลัมนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมากนะคะ ทีนี้ทีนี้ อินทผลัมจะต่างกันอย่างไรระหว่างแห้งกับสดนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงผลไม้ที่หวานอร่อยแต่ยังเป็นพืชตระกูลที่มีถิ่นกำเนิดในแถบตะวันออกกลางนะคะ เติบโตได้ดีในภูมิภาคที่มีอากาศร้อนและแห้งแล้ง ปัจจุบันนะคะได้รับความนิยมมากแพร่หลายในประเทศไทยมีปลูกกันเยอะนะคะ อินทผลัมจะเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวาน แต่ว่าบางคนยังไม่รู้นะคะ คิดว่าบางคนยังไม่รู้ว่าอินทผลัมนั้นเป็นผลไม้ที่มีไขมันต่ำและยังไม่มีคอเลสเตอรอลอีกด้วยนะคะ หวานแต่ไขมันต่ำ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ อุดมไปสารอาหารต่างๆเยอะเยอะมากนะคะ เช่นวิตามิน A วิตามิน B บี หนึ่ง บี สอง บี หก วิตามิน K แคลเซียมนะคะ และยังมีสารอื่นๆอีกมากมากมาย สำหรับอินทผลัมแห้งไม่ใช่การนำผลอินทผลัมสดไปผ่านการแปรรูปนะคะ ไม่ได้เป็นการอบหรือการตาก นะคะสำหรับอินทผลัมแห้งที่เราเข้าใจผิดคิดว่าเขาเอาไปอบหรือตากให้แห้งนะคะ อินทผลัมแห้งก็คือสายพันธุ์ที่มีผลแห้งตั้งแต่ตอนอยู่บนต้นนะคะ มันจะแห้งตั้งแต่ตอนอยู่บนต้น พอลูกแห้งจึงเก็บจากต้นมาเป่าลมร้อนทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนที่จะนำไปทานนะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่าคงจะเข้าใจเสียใหม่นะคะ ทีนี้ประโยชน์ประโยชน์ของอินทผลัมนะคะ นับได้ว่าเป็นแหล่งของพลังงานชั้นยอด อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต แหล่งพลังงานหลักของร่างกายเลยจะช่วยให้อิ่มท้องรู้สึกอิ่มท้องกระปรี้กระเปร่า ใยอาหารสูงช่วยระบบขับถ่ายให้ทำงานเป็นปกติ ป้องกันอาการท้องผูกนะคะ มีแร่ธาตุสำคัญ นะคะ เช่นโพแทสเซียมแมกนีเซียมหรือธาตุเหล็ก มีวิตามิน บี รวมช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง บำรุงสายตานะคะ ก็คือวิตามิน เอ มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยในการชะลอวัยป้องกันโรคเรื้อรัง ลองดูนะคะ ลองทานสัก สามถึงห้า เม็ดต่อวันเป็นของว่างนะคะ หรือทานคู่กับโยเกิร์ตก็ได้ จะได้สัมผัสกับความอร่อย และคุณค่าทางโภชนาการเลยนะคะ ให้ทดลอง ทดลองด้วยตัวเองนะคะ ลองทานดู ทีนี้มีปัญหาว่าเราจะทานแบบสดหรือว่าทานแบบแห้งดีนะคะ ความจริงแล้วสองแบบมีประโยชน์และสรรพคุณเขาไม่แตกต่างกันนะคะ เพียงแค่รสชาติสัมผัสและระยะเวลาการเก็บรักษาที่ต่างกันเท่านั้นนะคะ ดังนั้นไม่มีคำตอบที่ตายตัวขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลนะคะ ว่าจะชอบรสชาติแบบไหน จะชอบแบบสดหรือชอบแบบแห้งนะคะ แบบไหน สะดวกแบบไหนก็ให้ทานแบบนั้นนะคะ ได้มี ได้มีสำนักโภชนาการกรมอนามัยได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้นะคะว่าผู้อดอาหารนาน อินทผลัมเป็นแหล่งพลังงานที่ดี อินทผลัมสดได้น้ำตาลน้อยกว่าแบบแห้งนะคะ ทั่วไป กินได้เฉลี่ย ห้าถึงสิบ ผลต่อวัน แทนการกินน้ำอัดลมหรือขนมขบเคี้ยว ขนมขบเคี้ยวที่มีแป้ง มีไขมันและน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นทานอินทผลัมจะได้ประโยชน์มากกว่าขนมขบเคี้ยวนะคะ นั้นไม่ว่าสดหรือแห้ง มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหน อยู่ที่เราเลือกทานเอานะคะ แนะนำประโยชน์เยอะนะคะ อินทผลัมเมืองไทยก็มีเยอะ เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพง นะคะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ